สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ อากาศแจ่มนะคะ อากาศแจ่มใสมากนะคะ วันนี้เราก็ยังมาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็จะเอาสินค้ามานำเสนอให้ท่านเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปดูงานหรือว่าไปดู ที่ต่างๆนะคะ มีอะไรใหม่ๆ อยู่ในจังหวัดสกลนครมาให้ท่านชมด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเมื่อไหร่ที่วรดาไปไหนมาไหนเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปวรดาก็จะมาให้ท่านชมนะคะ หรือว่าไปต่างจังหวัดนะโอกาสไปต่างจังหวัดก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้ไปบ่อยนะคะ เพราะเรามีภาระเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้วรดาก็มาพบท่านนะคะ วันนี้วรดาจะเอาผ้าซิ่นนะคะ รุ่นสามร้อยบาทมานะคะเพราะสินค้ามาวันนี้วรดาจะยกให้ท่านนะคะ หากท่านอยากได้ผืนไหนให้ท่านดู อี พี นะคะผืนที่สองผืนนี้ก็สวยนะคะลายแต่ละลายไม่ซ้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบางทีวรดาลงคลิปไปแล้วสินค้ามาเพิ่มเติมก็มีนะคะ ขอให้ท่านทักทายมาวรดาก็จะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกได้นะคะวรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ ดูนะคะดูเนื้อผ้าของเขานะคะ เงางามใส่สบาย เงาขายดีนะคะ บางกลุ่มบางที่ขายห้าเก้าเก้านะคะ รุ่นนี้แต่วรดาขายเพียงสามร้อยนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ในราคาพิเศษผืนละสามร้อยบาทนะคะ สินค้า ผ้าย้อมครามของสกลนครแต่ตัวนี้บอกเลยเนื้อบางเบานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเนื้อบางเบานะคะ เนื้อบางเบาสมกับราคานะคะ ราคาสมน้ำสมเนื้อนะคะ สมน้ำสมเนื้อนะคะ ในราคาผืนละสามร้อยบาทเท่านั้น ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ ท่านอยากได้รายไหนก็ทักทายกันเข้ามาหนึ่งกับสองผ่านไปแล้วนะคะ เรามา number สามนะคะ number สามเป็นลายนี้นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ผ้าแต่ละลายแต่ละผืนแต่ละเชิงสวยงามมากนะคะ เราก็ยกให้ท่านนะคะ บางเบาใส่สบายนะคะ อันนี้ number สามนะคะ สวยแท้แน่นอนผ้าของเรามีลายมีเชิงมีสีสวยทุกอันนะคะ อันนี้ number สามนะคะ number สามเพียงสามร้อยบาทนะคะ กติกาของเราเช่นเคยนะคะ เช่นเคยโอนเงินก่อนเท่านั้นท่านดูไปแล้วท่านชอบก็ตอบรับท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะวรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ ทุกทุกท่านที่เข้ามาเป็นผู้มีพระคุณต่อวรดาทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชม และเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อันนี้ number สี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูเลยค่ะสินค้าของเรามีแท้แน่นอน ดูเลยสินค้าของเรามีแท้แน่นอน แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสุดๆเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ จากราคาห้าเก้าเก้าเราลดจัดโปรช่วงนี้นะคะ เพียงสามร้อยบาทนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ number สี่เพียงสามร้อยบาทนะคะ โอเคนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ โอเคนะคะ ถูกผืนนะคะ โอเคมาก ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็น number ห้านะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านอยากได้สินค้าอะไรทักทายมาได้ ท่านอยากได้ผืนไหนโอเคนะคะ เราจัดให้ท่านได้ทุกผืนทุกชิ้นทุกอย่างนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ ชัดๆว่าท่านชอบผืนไหนลายไหนนะคะ เอาไปขายก็ได้นะคะ คุณแม่ค่ะท่านคุณแม่ตุ่มที่เคยซื้อผ้าซิ่นกับวรดาประจำก็เอาไปขายได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราไปขายห้าเก้าเก้าก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกที่จะขาย แต่วรดาขายเพียงสามร้อยบาทต่อหนึ่งผืนนะคะ number ห้าผ่านไปสามร้อยบาทต่อหนึ่งผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้างามเนื้อดีสมน้ำสมเนื้อสมราคาสมเงินนะคะ ผ้าตัวนี้วรดาเอาไปตัดกางเกงตัวละห้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านเคยอาจจะเคยเห็นคลิปวรดานะคะ จะเป็นตัวนี้ แบบนี้นะคะ ที่วรดาไปตัดกางเกงตัวละห้าร้อยบาทเป็นหัวยืดนะคะห้าร้อยบาทนี่ถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าผ้าตัวนี้ก็สามร้อยค่าตัดสองร้อยนี่วรดาก็ไม่ได้กำไรนะคะ แต่เรามาแบ่งปันกันนะคะห้าร้อยบาทนะคะ มีหลายลายท่านใดสนใจทักมาค่ะ อันนี้ number หกนะคะ สวยแท้แน่นอน สวยจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เรายกให้ท่าน number หกนะคะ เป็นผ้าคามของสกลนคร แล้วก็เป็นผ้าคามเนื้อเส้นบางเบานะคะ บางเบามีอยู่หก number นะคะ หากท่านอยากได้ number ใดทักมา หรือ number ไหนที่ขายไปแล้วบางครั้งของมาเพิ่มเติมวรดาก็จะเอามาให้ท่านดูหรือถ่ายรูปให้ท่านดูได้ขอให้ท่านทักทาย add ไลน์กันเข้ามาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์โทรของเรานะคะ เบอร์โทรที่ add ไลน์ได้พูดคุยกันได้ชัดเจนนะคะ ขอให้ท่านถูกต้องมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วต่อไปวรดาจะเอาเป็นผ้าเข็นมือนะคะ ผ้าเข็นมือเป็นคามผ้าซิ่นเหมือนกัน เราจะมายกให้ท่านนะคะ ผ้าเข็นมือเหลือไม่กี่ผืนนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกให้ท่านนะคะ ผืนละห้าร้อยห้าสิบนะคะ จากราคาเจ็ดเก้าเก้านะคะ อันนี้เป็นผ้าเข็นมือป้องกิ่วนะคะ สีสวยลายงามวรดาก็มาขายเรื่อยๆค่ะ บางคนอาจจะเห็นว่าอุ้ยของวรดาทำไมมีแต่ลายเดิม ก็ลายเดิมนั่นแหละค่ะดีแล้วที่เราเคยขายอันไหนสวยเราก็เอามาอีกนะคะ เห็นไหมคะ ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าลายเดิม ลายเดิมค่ะ แต่ไม่ใช่ผืนเดิม เพราะสินค้าของเรา มันก็มีลายเดิมมาอยู่แล้วนะคะ ผืนไหนสวยลายไหนสวยเราก็เอามาเพิ่มเติม อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เป็นเข็นมือเส้นใหญ่นะคะ สวยค่ะ สายเข็นมือเส้นใหญ่งามมากๆนะคะ เนื้อดีเนื้อแน่นนะคะ เราก็แบ่งปันจัดโปรห้าร้อยห้าสิบนะคะ ลายนี้เป็นลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ ตัวนี้ก็ละสวยนะคะเป็นลายสไลด์นะคะสีครามน้ำทะเลเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนท่านดูเลยนะคะดูเชิงดูลายนะคะแบบนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านห้าร้อยห้าสิบจากเจ็ดเก้าเก้านะคะแบ่งปันจัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจทักมานะคะวันนี้เราก็มาให้ท่านแบ่งปันราคาพิเศษพื้นนี้ห้าร้อยห้าสิบจากเจ็ดเก้าเก้านะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสวยค่ะเป็นผ้าคามย้อมคามธรรมชาติของจังหวัดสกลนครนะคะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็เหมือนกันนะคะ number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเลือกเลยค่ะเอาอะไรคะ สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายดูลายดูเชิงของเขานะคะสวยค่ะดูลายดูเชิงนะคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะอันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะท่านใดต้องการสินค้างามๆตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะก็เชิญมาดูมาชมท่านต้องการก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สินค้าของทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมเห็นนะคะดูลายดูเชิงเขาสวยงามมากนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็เป็นลายนางเอกนะคะอันนี้มีตลอดปีขายได้ตลอดปีเห็นไหมคะลายเสียบค่ะสวยสีเข้มลายนี้จะตัดได้หลายอย่างเป็นกระโปรงเอก็ได้ตัดเป็นเสื้อคลุมก็สวยงามมากนะคะเราก็มาตัดแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะตัวนี้ง่ายๆสุดๆห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะวันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษราคาพิเศษราคาหน้าไลฟ์ของเราตรงหน้าปกสินค้าก็ตรงหน้าปกนะคะวรดาจะขายด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจนะคะท่านซื้อผืนไหนวรดาขายผืนนั้นสินค้าของเราส่งไปให้ท่านท่านจะต้องดีใจทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเราส่งสินค้าให้ท่านตรงหน้าปกและงามทุกผืนนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะอันนี้เป็นสีครามน้ำทะเลสวยแท้แน่นอนสีครามน้ำทะเลแต่ว่า นี่ค่ะ ตรงริมเขาเรียกว่าสีครีมครีมอมครามน้ำทะเลสวยค่ะลายเสียบอันนี้ก็สวยตัดเสื้อคลุมก็งามงามมากนะคะเดี๋ยวให้ช่างว่างก่อนเดี๋ยววรดาจะให้ท่านตัดเสื้อคลุมมาขายนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้ว number สิบเอ็ดนะคะเราก็แบ่งปันท่านเหมือนเดิมห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทักมาเลยวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สนใจทักมาเลยนะคะมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านจริงๆนะคะเรายังมีเสื้อตัวนี้อยู่นะกาวเรียบร้อยนะคะตัวนี้ ผ้าตัวนี้รวมทั้งค่าตัดค่าผ้าอยู่ตกอยู่ สองพันแปดร้อย นะคะแต่วรดาขายอยู่ สองพั พันสองร้อย นะคะ ฟังให้ชัดเจน อกเสื้อ สี่สิบ อันนี้ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด นะคะ สองพันสองร้อย นะคะ ไม่ใช่ พันสองร้อย มีแม่ๆบางคนโทรมาถามว่า พันสองร้อย มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ พันสองร้อย เพราะผ้าชุดนี้ พันสี่ร้อย แล้วค่าตัดอีกนะคะ แต่อันนี้วรดาเอาแต่ค่าตัดและต้นทุนผ้านะคะ หนึ่งพัน สองพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจใส่ช่วงเทศกาลออกพรรษาหรือบุญกฐินงานบุญงานบวชได้ครบนะคะ ตัดสวยๆ อันนี้วรดาเอาไปร้านอัดกาว หรือเอาไปร้านอาบน้ำยามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูมาชมสินค้า ทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชม ขอให้ท่านเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อน ท่านใดเข้ามาทีหลังก็ได้ แต่อาจจะได้พื้นอื่นนะคะ สุดท้ายวันนี้วรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ดูโฆษณาเพิ่มเติมให้วรดาด้วยนะคะ ของของวรดามีจริงพร้อมขายแน่นอนนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่ได้สินค้าตรงปกตรงปกแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาอีกครั้งนะคะ ที่สนับสนุนและอุดหนุนทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ